ลุกขึ้นอ่า
สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel เช้าวันนี้นะคะ นำภาพน่ารักของน้องหมาลูกๆไหมทองมาฝากอืมเกือบโทรศัพท์หลุดมือคุณลุงชนอะไรแรงมากเลย จะชนแขนสิ ดูจีน้องสตรอง น้องสตรองทำไมหันหน้าไปทางโน้นล่ะ อันนี้น้องกังฟูนะคะ อันนี้ อันนี้น้องกังฟู นี่น้องกังฟู น้องสมาย แล้วก็น้องสตรองนะคะ
นะนอน คือนอนเลย
ฮะ
<laughs> เป็นคนนอน
นอนตะลุกปุ๊ก อู้ชะมายนอนแบบเมียบเอ็ดเลียดเลยอ่ะ <laughs> ยายฝนตกยายไม่ได้ค่อยลงไปเล่นนี่ไหมจองมาแล้วแม่ไหมจองก็มา
หัวหน้า หัวหน้าใหญ่
เมื่อสักครู่นี้หัวหน้าใหญ่
ไม้ทอง
แม่ไหมทองก็มานั่งตะลุกปุ๊กอยู่ด้วย
นั่งลงลงไม้ทองนั่งลงนั่ง
มาไหมทองมานั่งกับลูกๆแล้ว เมื่อสักครู่นี้นั่งเรียงกันสี่ตัวเลยแต่ป้าไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายไม่ทันนะคะ
อืม
น่าดูมากเลย
ทองไม้ทองนั่งลง
อืมไหมทองมาเร็ว
ไป
เมื่อสักครู่นี้ไหมทองก็มานั่งสี่ตัว มองขึ้นมานี่ น่าดูมากเลย เสียดายมากเลย ไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายไม่ทัน
ไม้ทอง
ไหมทองไปแล้ว
ไม้ทองไปไหนไม้ทองมาลมหนาวอีก
บรรยากาศนะที่ป้ากับคุณลุงอยู่ที่ระเบียงตรงนี้นะคะ
หนาว
ตอนนี้ลมหนาวมาพี่น้อง ลมหนาวมา เนี่ยเด็กๆจะต้องได้ใส่เสื้อแล้ว ใช่ไหม เด็กๆต้องใส่เสื้อแล้วล่ะ เพราะว่าลมหนาวมาแล้ว แต่ว่าเสื้อนี่ก็เขาน่าจะใส่ได้แล้วเนาะเขาโตแล้ว เมื่อก่อนนี้มัน มันตัวเล็ก ใส่แล้วมันก็หลุดหลุด อืม โอ้ย นี่ หวัดดี หวัดดีกังฟู เออ กังฟูชอบมองขึ้นมาแล้วก็แกว่งตูดแกว่งหางกว่าเพื่อนเลยนะ ไปละ สมายไปแล้ว
สมัยไม้ทองไปไหนไม้ทอง
สมายไปหาแม่ไหมจองแล้ว
ไม้ทอง
ตอนนี้ลมหนาวมาค่ะทุกท่าน วันที่สามสิบกันยายน นะคะ วันที่สาม <coughs> ขออภัยด้วย วันนี้วันที่สามสิบกันยายน ลมหนาวมา แต่ว่าฝนก็อาจจะตกได้อีกนะคะ
มากับพายุ
แต่ว่ามันหนาวอากาศเย็น ทุกวันนี้ขนาดฝนตกอยู่อากาศก็แปรปรวนนะคะ อากาศร้อนจนได้เปิดแอร์เลยนะ ฝนตกจักจักอยู่ข้างนอก แต่ว่าข้างในเหงื่อไหลจักจักเหมือนกันนะคะ ต้อง เอ่อ ต้องเปิดแอร์นะคะ ต้องเปิดพัดลม แต่ว่าตอนนี้ หนาวแล้ว รู้สึกว่าได้สัมผัสอากาศหนาวแล้วนะคะเนี่ย มาแล้วไปแล้ว ไปกันแล้วเหรอครับ ไปกันแล้วเหรอครับ อืม ไปกันแล้วเหรอครับ กังฟูยังอยู่ กังฟูยังไม่ไปครับ คุณดายทวด อืม กังฟูยังอยู่ตรงนี้ครับ คุณดายทวด อืม บักลาบ่ไปน้ำมูติบักลาอยู่นี่
เหนือ เหนือ
หนาวไหม ตอนนี้แดดออกนะ เออ วันนี้น่าจะแดดออกด้วยแหละเนาะ เอานั่ง
นั่งลง
นั่งลงเร็วอ่ะนั่งลงเร็ว
นั่งลง
นั่งลง
ตีสหาย
นั่งนั่งกันครับ
นั่งลงลูก
นั่งลงเร็ว
เออนั่งลง
เออ นั่งลงอ่ะทุกคนนั่งลงเร็ว
นั่งลงไหมทองนั่งลง ไหมทองนั่งไหมทองนั่งลง
เออไหมทองนั่งลง สตรองนั่งลง ไม่อยู่แล้ว ไหมทองอ่ะ
อืมนะ
เออ นั่น นั่งทั้งสามแล้ว นั่งทั้งสามแล้ว โอ้ย ยายไม่มีขนมให้เลยวันนี้นั่งเลย นั่งทั้งสามแล้ว แต่ไม่มีขนมเลย อืม ตอนนี้ให้มา เอ่อ สัมผัสอากาศหนาวและชมความน่ารักของน้องหมาลูกๆไหมทองนะคะ แล้วก็ไหมทองถ่ายไม่ทันเลยนั่ง โอ้ คุณลุงเดี๋ยวจะต้องทำอันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวป้าจะลงไปถ่ายข้างล่างให้ดูอีกต่อนะคะ
สวัสดีครับนี่ใครมารายงานตัวไหมทองไหมทองมาแล้วเนี่ยคุณแม่ไหมทองครับ ไหมทองนี่เป็นสตองนะครับ สตองนี่สมายนะครับ นี่สมาย นะฮะสมายนี้เป็น ไม่ใช่สตองนะ นี่เป็น น้องอ่าอีกตัวหนึ่งไปไหนเนาะนะฮะสตองไปไหนอันนี้เป็น จำชื่อกันไม่ได้แล้วทีนี้ นะ ไหมทองสตองสมาย แล้วก็กังฟูนี่กังฟูครับ นี่นี่เจ้ากังฟูนะครับตัวนี้เจ้ากังฟูนี่เจ้าสมายเหมือนแม่นะครับมีสีขาวๆอยู่ที่หัวนะครับน้องสมายเนี่ย มีจุดขาวๆนี้นะน้อง อ่ากังฟูนี่ก็เป็น นักมวยแข็งแรงนะมวยจีนนะ นะ ไหมทองนอน ไหมทองนอน ไหมทองนอนอยู่นะครับนี่แม่นะครับโอ้ยแม่ไหมทองก็ตอนนี้อ้วนขึ้นนะ แม่ไหมทองอ้วนขึ้นนะนี่ เป็นจ่าฝูงนี่ลูกลูก บางทีลูกมาหาก็ รำคาญนะครับไหมทองนี่ใช่ไหม ไหมทองรำคาญใช่ไหมนะนะ เบิ้งลูกเบิ้ง โอ้โอ้มาเลียแล้ว นะ นี่ไหมทองนะอืม พูดเลยพูดเลยนี่ น้องสมายนะครับนี่สตองนะ อีกตัวหนึ่งไปไหนไปหาดูหน่อยตัวหนึ่งไปไหนเอ๊ะ ไปไหนตัวหนึ่งไปไหน ฮะ มาลูก โอ้มาพี่มาพี่เร็วไม่ออกมานะครับ นะ น้องสตอง น้องสตองทำไมไม่ออกมาลูก สตองไม่ออกมานะครับ น้องสตองทำไมไม่ออกมาน้องสตองทำอะไรอยู่ใต้ท้องรถครับ น้องสตอง ไหมทองก็ออกมาอยู่อาบแดดนะครับวันนี้มีแดดแล้วไหมทองก็เลยมาอาบแดดใช่ไหมไหมทอง ไหมทองมาอาบแดดใช่ไหมครับ ใช่ไหม ไหมทองอาบแดดบ่ลูกอืมใช่ไหม ไหมทองมาอาบแดดใช่ไหม เออ น่นี่ครับมาแล้วนี่อันนี้สตองกับสมายนะครับ ชื่อสตองนี่สตองนะฮะนี่สตองนี่สมายครับนี่สมาย ไหมทองนะฮะไหมทองแม่นะฮะ แม่ไหมทองนี่นะแม่ไหมทองนี่ก็สวยนะครับเป็นคนหน้าตาดีนะฮะไหมทองเนี่ย นะ น่ารักนะครับอืมเลี้ยงลูกเก่งนะใช่ไหม เลี้ยงลูกเก่งใช่ไหม ใช่ไหมเลี้ยงลูกเก่งนะก็ประมาณปีกว่าๆเท่านั้นนะครับไหมทอง นะนอนสบายสบายเลย นะ อีกน้องหนึ่งไม่มานะครับน้องอ่า น้องสตองไม่มานะครับ นะ มาน้องสตองมาหน่อยสตองไปไหนโอ้เข้าไปพักแล้วนะฮะ ทุกคนนะจะเข้าไปพักอยู่ใต้ท้องรถนะครับเป็นที่พักนะ อยู่ใต้ท้องรถนะฮะ อืม นี่น้องสมาย น้องสมายครับเป็นไงน้องสมายน้องสมายนี่จะเหมือนแม่นะครับขนคล้ายๆคุณแม่เขานะ อ่าขนคล้ายๆแม่ไหมทองนะครับ ก็สามตัวนะครับ สามตัวนะครับลูกไหมทอง นะ นะก็เป็น ไหมทองก็ ดูอ้วนขึ้นอยู่นะครับสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ทุกคนเข้าพักแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอลงไว้เพียงเท่านี้นะครับนะอัปเดตให้ดูน้องหมานะครับนั่นมาอีกมาแล้ววิ่งอีกมาอีกวิ่งมาอีกแล้ว นะ แต่น้องสตองก็นอนพักแล้วนะครับ